สวัสดีครับคนดูนี่ผมก็จะมารีวิวนี่คนดูตัวนี้เลย รูเบน ดิอาสนะครับผมนี่เป็นร่างโชว์ไทม์ล่าสุดนะคนดู ที่มีสกิลพิเศษก็คือ อะไรวะจำไม่ได้ Aerial Fort นะผมนี่ ก็นี่เนาะ เป็นทีมชาติโปรตุเกสนะคนดูร่างนี้นะ ปัจจุบันนี้อยู่ลีกอังกฤษนะครับผมอยู่ทีมแมนซิตี้นะ ความสูง186นะคนดูอายุ27นะคนดู เท้าเป็นถนัดเท้าขวาเนาะ
Okay.
นี่ครับผมทีมชาติโปรตุเกสสไตล์เป็น Destroyer นะคนดู นี่คนดูตัน104นะผมสุดจัดอ่ะบอกเลยโมงก็83นะผมแล้วดูเกมรับดิคนดูไอ้เหี้ย สุดเกินดูดิ102 197 97อ่ะ เหี้ยสุดจัดอ่ะ โคตรสุดแม่งเอ้ย speed ก็ประมาณนี้คนดู78นะผม จำนี่ดีนะคนดู95นะผมความแข็งแกร่ง96นะผม stamina นี่79นะคนดูอาจจะน้อยไปหน่อยนะแต่ว่าเป็นแบ็คเนาะมันอาจจะไม่ใช้เยอะหรอก เนี่ยสกิลในตัวก็ heading one touch pass two passing man marking interception นะผม block แล้วก็ aerial superior นะคนดูแล้วก็ sliding tackle นะคนดูแล้วก็สกิลพิเศษก็คือ aerial force นะคนดูแล้วก็ fighting spirit นะคนดู
Okay.
เราไปดูกันในเกมเลยดีกว่านะคนดูว่าจะเป็นยังไงนะ โอเคคนดูแล้วคนดูมาดูจังหวะแรกนะผม ไอ้เหี้ย อันแรกก็เล่นกูซะแล้วดูนะคนดูเป็นยังไงนะ นี่ไง นี่ไงแล้วดีอาร์ไม่วิ่งไงเรียบร้อยมาดู ใส่ครอบโฉบไปแล้วก็เรียบร้อย <laughs> ไอ้เหี้ยนี่เหวอจัดอะหมายถึงผมนี่แหละเหวอเหี้ย ดีอาร์ก็ไม่วิ่งเลย <laughs> จบเลย1-0จังหวะแรกไม่นานจังหวะที่2เริ่มมาก็โดนเนี่ยจังหวะที่2เสียบอลโง่ๆเลย แล้วส่งให้ดีบอกบา ก็สับดิยัดก็วิ่งไม่ทันผมโทนี่อดัมก็วิ่งไม่ทันก็เรียบร้อย ขนาดแหละคนดูตามภาพนะผม <laughs> โดนอีกลูกนะผม โอเคคนดูแล้วเราก็มาดูจังหวะดีอาร์ตัดบอลมานะคนดู นี่ครับผมวิ่งไปตัดบอลเลยโคตรสวยแล้วจ่ายเลยคนดู จ่ายแล้วส่งให้นี่มาครับผมนี่มาวิ่งมากระชากมากระชากกระชาก หลบนิดหนึ่งหลบนิดหนึ่ง จ่ายให้คาร์ลอสคาร์ลอส ง้างคาร์ลอสส่งมา ยิงโอ้โหกลายเป็นเข้าเฉย <laughs> จังหวะนี้ผมไม่ได้ตั้งใจจะแทงนะเหี้ยแต่ส่งเข้าเฉยคนดูงงเลย <laughs> ต่อยเข้ายิงเข้าเลยนะ โอเคแล้วเราก็มาดูจังหวะเดียตัดอีกลูกนะคนดูนี่ครับผมเดียก็ตัดก็แย่งได้นะคนดูแต่อันนี้ผมจ่ายไม่ดีเองนะอยู่ที่คนเล่นคนดู นี่เรามาดูจังหวะ 1-1 บ้างนะคนดูเนี่ย 1-1 ก็ประมาณนี้นะ คือแบบโยกยักโยกยักไอ้เหี้ยแล้วเขาก็จ่ายไปเลยแล้วก็หลุดเลย <laughs> แต่ก็ออกไป เนี่ยเรามาดูอีกจังหวะนะผมสำหรับรูเบนดิอาสนะเนี่ยกระแทกกระแทกเดี๋ยวเลยกระเด็นเลยนะกระแทกอ่ะ เนี่ยได้เสียเหลี่ยมไปหน่อยคนดู <laughs> อันนี้ผมเล่นเสียเหลี่ยมเองนะแล้วเขาได้ยิงเลยแต่ก็ไม่เข้านะผม บังดิบังดิดิอาสบังบังบัง สไลด์ด้วยนะ skill สไลด์นะผมช่วยไว้นะเมื่อกี้ผมไม่ได้กดสไลด์นะเว้ยมันสไลด์เองนะ คือผมไม่ได้เป็นคนกดนะ <laughs> การจ่ายบอลอะไรเงี้ย ผมมองว่ามันก็จ่ายปกตินะผม อาจจะอยู่ที่ค่า stat ด้วยนะเนี่ยก็มีจ่ายพลาดบ้างนะผมอาจจะอยู่ที่คนเล่นนะจริงๆอ่ะเนี่ยผมสังเกตเดียนนะผมจะอยู่จังหวะ2คนดูแบบรอซ้อนอ่ะประมาณนั้นอ่ะ เหมือนมันจะแบบไม่เข้าพวกเนาะมันจะอยู่แบบเป็นตำแหน่งเป็นตำแหน่งของมันเนาะคนดูโอเคคนดูหลังจากที่ เขาบุกเรามานานนะผมมาดูจังหวะที่ผมบุกไปบ้างนะผม นี่คือต่อบอลกันไปเลย เรียดามจะให้เบลติเบลติจ่ายมากลางเบลลี่โอ โรดี้ แล้วฟองริเบอรี่แทงให้เบลติต่อเบลติก็สับวิ่งวิ่งวิ่งเกือบออกแต่ก็ไม่ออกนะผมแล้วก็เปิดมาจังหวะนี้ ตู้ชกออกไป <laughs> ผมแล้วเขาก็เคลียร์ออกมานะผม นั่นแหละ นี่โทนี่อดัมโทนี่อดัมแม่งตึงนะจริงๆอ่ะ นี่จ่ายเมสซี่ต่อ เมสซี่ทำไงดับปั่น ติดนะผมปั่นไม่ได้ <laughs> แล้วยังไงต่อครับผมบอลคุกคิกจังหวะนี้จ่ายเข้ามาให้เมสซี่เมสซี่จ่ายให้สตอยคอปสตอยคอปสับเลยก็ดูโอ้โหชนเสาโอ้โหเสียดายอะดอกเนี้ย <laughs> แล้วได้เป็นเปิดมุมนะครับผมจะเปลี่ยนเป็นเมสซี่เปิดนะคนดู ฝั่งซ้ายผมจะใช้เป็นเมสซี่นะผมส่วนฝั่งขวาผมจะใช้เป็นเบคแฮมนะ อันนี้ก็ใช้เป็นเมสซี่ไปคนดูลูกสูตรนะผมกดตามผมได้หม่งอยู่เนี่ยเปิดไปเนี่ยเบเบอรี่ยังได้หม่งอ่ะชนเสาโอ้โหโคตรเสียดาย รูเบนดิอาสหม่งได้ด้วยไงรูเบนดิอาสไงตัวตึงไง เมสซี่ดับแล้วก็อยากจะดับปั่นนะคนดูแต่บอลมันหลุดนะ ก็เลยได้แค่นั้นนะ ส่งครับผมดิอาสโอ้โหดิอาสพลิกไม่ได้นะคนดู แล้วเป็นฝั่งเขาได้สวนแต่ฝั่งผมเบียดกระเด็นไง นี่ไงจ่ายคืนเลย <laughs> แล้วต่อบอลนะผมต่อบอลมาต่อบอลมา เราแบ่งให้เมสซี่เมสซี่เบียดไปซ้ายนิดหน่อยแล้วก็ปั่นดอกนี้คนดูเข้าเลยครับผมโอ้โหโคตรสุดนะผม ไม่ว่าจะผ่านไป1เดือนนี่ผมก็มองว่าเมสซี่มันก็ยังสุดเหมือนเดิมคนดู เฮ้ยนี่ไง MSN นะครับผมแต่อันนี้เป็น MMS ป่ะ <laughs> ไม่มีซัวเรสนะคนดู โอเคคนดูเราก็มาดูจังหวะของรูเบนดิอาสบ้างนะคนดู นี่ไงปาดหน้าแย่งเอาแล้วโดนแย่งคืนนะคนดูแต่เขาก็แก้ได้ไง สุดเหมือนกันรูเบนดิอาสเนี่ย นี่จ่ายให้สตอยคอป แล้วสตอยคอปซัดดอกนี้ ผมคิดว่าเข้านะจริงๆอ่ะเพราะสตอยคอปแม่งยิงไกลโคตรเก่งนะผม จุดเริ่มต้นมาจากรูเบนดิอาสนะเนี่ยนี่ไง ลูกพี่คอปกับยิงได้แค่นั้นแหละ โอเคคนดูฝั่งเขาก็สวนนะเนี่ยดับแล้วก็ส่งโคตรสวยอ่ะ ไปดิ ไปกระชากกระชากผมแล้วส่งมากลางนะผม แม็กอลิสเตอร์จะให้โอ้โหระดับยิงไม่ดีครับผมนี่ไงเบลติดักได้ จ่ายเข้ากลางนะผมเบงแฮมจะให้เมสซี่นะคนดู แล้วเมสซี่กระชากไปเลยคนดูแล้วไซส์มาให้เบคแฮมไม่ได้ผม ฝั่งเขาเป็นสวนกลับมาเหมือนเดิมนะผมกาฟินแบกจ่ายให้เดียบอกบา เจอ โอ้บอลคุกคิกครับผมแล้ว เป็นฝั่งเขาที่ได้คนดู แล้วยิงไงโอ้โหไม่ได้ไม่เข้านะผมนี่ไงไม่หลักอยู่โอ้โห โคตรลุ้นเลยจังหวะเนี้ย <laughs> แล้วฝั่งเขาบุกอย่างต่อเนื่องคนดูเหมือนจะเอาลูกที่3ให้ได้ กาฟินแบกจัดมากลางไม่มีอะไรนะคนดู เป็นบอลเลยของเขาเองนะโอเคแล้วฝั่งผมได้สวนมาปุ๊บจ่ายให้ยกให้เนมา แล้วส่งมาที่คาร์ลอสส่งไกลแล้วลองโอ้โหปั่นโค้งนะผมไปติดนะ ไม่ดีเท่าไหร่คนดู แล้วฝั่งเขา ได้บุกอย่างต่อเนื่องนี่ไงเบลติก็ยังทำงานอยู่นะ ดีอาร์ตกูไม่รู้หายไปไหน <laughs> คือสมมติจะเป็นเราจังหวะ2นะแบบจังหวะเพื่อนพลาดอะไรเงี้ยดีอาร์ตก็จะทำงานนะคนดู แต่เพื่อนไม่พลาดเราก็ไม่ทำงาน <laughs> แล้วเมสซี่โอกาสสุดท้ายจ่ายพลาดคนดูแล้วก็จบไปเลยนะผมนี่ครับผมก็จบไปแล้วนะ ดีใจครับผมยิงจุดโทษผมชนะมาได้นะคนดู <laughs> โอเคมันก็ดีใจกันโอเคคนดูผมก็จะมาสรุปสำหรับรูเบน ดิอาสเลยแล้วกันนะคนดูนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของคนดูนะ จังหวะบล็อกนี่ผมก็ว่าไม่แย่นะคนดูเนี่ยเห็นไหมมันก็บล็อกได้นะผมก็บล็อกได้ดีเลยแหละ ส่วนจังหวะแบบวิ่งตัดบอลบางทีก็ดูดิคนดูแม่งรอดดากอ่ะ <laughs> เฮ้ยงงเลยผมงงเลยจังหวะเนี้ย นี่ผมจังหวะแบบเก็บบอลเก็บอะไรก็ถือว่าโอเคครับผมจ่ายบอลก็ถือว่าปกตินะ โอเคแล้วมาดูจังหวะนี้คนดู เนี่ยผมนี่บล็อกได้นะ เอาบล็อกได้ไหมบล็อกได้รูเบน ดิอาสอะ แล้วก็โซซัดไก่จังหวะนี้ก็เกือบโดนไป <laughs> โอเค แล้วจังหวะเนี่ยคนดูมันจะเป็นแบบเหมือนดิอาสแบงค์รอเก็บบอลเว้ยผมก็งงเหมือนกันนะมันจะอยู่จังหวะ2ตลอดเลยนะสำหรับดิอาสนะมันจะให้เพื่อนไปแย่งก่อนอะประมาณนั้นนะ ลูกหม่งลูกอะไรเนี่ยเคลียร์ลูกอากาศเนี่ยผมถือว่าดีนะผมเคลียร์ลูกอากาศดีมากสำหรับรูเบน ดิอาสนะเนี่ยผม อันนี้อีกหนึ่งจังหวะนะคนดูนะ รอให้เพื่อนไปแย่งก่อนอะตัวเองไม่แย่งนะ <laughs> นี่ครับผมวินิซิอุสเอามาอย่างนี้ว่าไงลอดดากคนดูโอ้โหช็อตนี้งงเลยเวอร์ละอย่างชอบเลยช็อตลอดดากเนี่ย โอเคคนดูสำหรับรูเบน ดิอาสผมก็ว่าจะรีวิวประมาณนี้นะคนดูก็น่าจะเข้าใจแล้วเนาะประมาณไหนเนาะสำหรับรูเบน ดิอาสนะผม ลูกหม่งลูกอากาศนี่แบบ ยอมแล้วผมตัวนี้แต่ว่า ลูกแบบตัดบอลลูกตัดอะไรนี่คือแบบว่ามันจะยืนเป็นตำแหน่งเลยนะคนดูมันจะไม่ค่อยแบบวิ่งไปแย่งนะสำหรับผมนะมันจะรอคนอื่นไปแย่งก่อนเว้ย แล้วมันก็คือแบบว่าเป็นตัวซ้อนอะ <laughs> ประมาณนั้นอะ โอเคครับผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับถ้าคนดูอยากให้ผมเล่นตัวอะไรหรือว่าอยากให้รีวิวตัวอะไรคอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ